กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายบุญฐิน ประทุมลีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมุกดาหารเขต2พรรคเพื่อไทย วันนี้ผมมีเรื่องที่จะหารือท่านประธานอยู่2เรื่องครับเรื่องที่1ผมได้รับเรื่องร้องทุกข์จากพี่น้องชาวอำเภอคำชะอี ที่ มีบ้านเรือน บนถนนทางหลวงหมายเลข12ตอน โรงพยาบาลคำชะอี เนื่องจากเป็น ช่องทางคับแคบ2ช่องจราจร เกิดอุบัติเหตุบ่อยเนื่องจากความเร่งด่วนในการส่งผู้ป่วยหรือการสัญจร ดังนั้นอยากจะฝาก กรมทางหลวง ได้ ศึกษาสำรวจและประชาคม ทำขยาย4ช่องจราจรให้กับชุมชนด้วย เรื่องที่2ครับ ฝากถึงกรมทางหลวง กระทรวงคมนาคม ช่วยจัดสรรงบประมาณ ในการที่ขยายช่องจะเป็น4ช่องจราจร ตรงบริเวณหน้าโรงพยาบาลหนองสูงเนื่องจากว่า มีสะพานที่เก่าแก่และคับแคบเกิดอุบัติเหตุบ่อย อำเภอหนองสูงเป็นอำเภอ ชนเผ่าผู้ไทย มีการจัดกิจกรรม อนุรักษ์ประเพณี ของชนเผ่า เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและมีถนนคนเดิน ดังนั้นถ้าขยายตรงนี้ก็จะเป็นการเพิ่ม ความสะดวกและความ ปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว จึงขอขอบคุณณโอกาสนี้ขอบคุณครับ